ทำคอนเทนต์กัน
วันนี้ยังไงกินบ้างครับผม
ไม่ครับ
ยังไงกินบ้างวันนี้
โอ้ย
เอาเลย
สุดยอดว่ะปีใหม่มาเนี่ยครับมือนี้เป็นมือแรกที่ว่าสุดยอดว่าเพื่อนครับ
ครับ
อ่า วัวกับวัววัววัว
งัวงัว
วัว นะครับ อันนี้แกงส้ม หน่อไม้
เอาใหม่
ครับหน่อไม้ดอง
เอาใหม่จริงกับปลาอย่างตัวเดียว
ครับมีอยู่กลางหลังเลยครับ
อ่า
ไข่เจียวครับ
โอเค
อ่า หมูว่านครับ
อืม
อ่าซึ่งที่เด็ดไปกว่านั้นก็คือ
ลูกต่อ
ลูกโตกับสามควักนี้กับคืนนี้กับ
อ่า เม็ด
อืม
เอา
ครับ อ่า มือแรกก็ลังปีไหมครับ
อันนี้ลองบับบับเลย
หนอกันกินลำข้าวมาหลายวันแล้วครับ
บับเลยครับอ่า
อืม
อันนี้ครับ ลองเล่วันรสชาติอีมันปรือครับ
สุดยอดครับ
บับเข้าไป อืม
อื มอืม
ไม่เล่นนะ
อืม
ขึ้นลงเอ้ย
วิน
ขึ้น
สุดยอดครับ
สุดยอด
<laughs> เกว้นเกว้นเลยเหรอ
สุดยอดครับ
เอา